จะมาทำเมนูไข่ข้นกุ้งนะครับมานี้ครับ ซอยเป็นนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่ กลิ่นเนยหอมมากเลยครับ จากนั้น ใส่เนยอีก1ช้อนชา ไข่3ฟองนะครับ ไข่ไก่3ฟอง ใส่เกลือเล็กน้อย หรือว่าจะเป็นซอสปรุงรสก็ได้นะครับ น้ำตาลนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่นมข้นจืด จากนั้นเราก็เอากุ้งที่เราผัดเมื่อกี้นะครับ เอาเลยครับ ลงไปเลย นี่ครับ เราจะปิดแก๊สนะครับ ในช่วงที่ไข่มันจะแข็งตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ไข่แข็งตัว เราจะปิดแก๊สโรยไป เน้นๆเลยนะ โอ้แดดที่แผดเผา มันก็เหมือนกับเหล้าที่ไม่เคยเปิดขวด อะไรวะ
อร่อยเฉย อร่อยฮะ
โอ้
ปูเหยียบขา พี่ปูเหยียบขา
ไม่ใช่อร่อยโดนเหยียบอ่ะ นะฮะ
อร่อยมากครับผม
ยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียว